สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาผลงานสวยๆงามๆของเราชิ้นหนึ่งมาฝากเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์เข้ามุมนะคะ เป็นได้ทั้งเคาน์เตอร์เครื่องดื่ม เคาน์เตอร์อาหารนะคะ หรือจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่ใช้ในบ้านก็ได้นะคะ มีด้านข้างนะคะ top บนเราปูด้วยกระเบื้องค่ะ สี match กับตัวเคาน์เตอร์เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียวตัดขอบด้วยสีขาวค่ะ มาด้วยลิ้นชักและประตูนะคะ ประตูเก็บของสองด้านนะคะ ลิ้นชักค่ะ ตัวด้านหน้าเคาน์เตอร์เราเป็นสีเขียวล้วนนะคะ ตัดขอบด้วยสีขาวค่ะ ด้านบนเรามี top เป็นป้ายนะคะ ตัวนี้คุณลูกค้า request มานะคะ ด้านหน้าจะความยาวอยู่ที่ 2 เมตรค่ะ ส่วนด้านข้างเป็นตัว L นะคะนำมาประกบกันตัวนี้แยกชิ้นได้นะคะ สะดวกในการเคลื่อนย้ายค่ะ เปลี่ยนมุมได้นะคะ สวยงามค่ะ นำผลงานมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ ถ้าชอบแบบไหนก็ลองแวะชมเพิ่มเติมของเราได้ที่เพจอยุธยาโต๊ะไม้นะคะ เบอร์ติดต่อโดยตรง 0898074576 ค่ะ ตัวนี้สวยเสร็จพร้อมเสิร์ฟกันแล้วนะคะ